สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน โอ้ มื้อนี้ได้ลุยน้ำแล้วครับ แม่งโลมบ่น้อ อย่าโลมเด้อครับนี่ เบิ่งต้นข้าวแบบเป็นแค่แยะไหมครับ แต่ก็อันตรายอยู่เด้ครับ แม่งแล่นไปก็ย้วยไปบัดนี้ แถบนั้นก็แล่นมาได้เบิดเลยเนาะครับเนาะ ครับ อ้าว ถ้าเปิดฟังขอบได้ก็โอเคแล้วครับ แต่ว่าดินนี่เฮาบ่เคยเกี่ยวเนาะ เฮาก็ย้านแล้วครับนี่ แต่ถ้าว่าดินแน่นก็โอเคครับ ถ้าเกิดว่าหม่องบ่เคยเกี่ยวก็สิตื้นๆ แน่ ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนมาฮอดนี่ครับ ว่าสิพันคอบ่ พอดีเฮ็ดเกี่ยวดันมาใหม่แล้วครับ มื้อนั้นเฮ็ดมันยังอยากจะติดๆ เนี่ยครับ เพราะว่ามันบ่ทันสมบูรณ์ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดแบบมั่วครับ มั่วอย่างเดียว ตอนนี้เริ่มได้แล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิพันบ่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆ กัน แองลุยน้ำตามมาเลยครับ แอง น้ำมิดแตกอะครับ เอา เอา มึงอย่ากินน้ำเด้อ หม่องใดพอเก็บเบิดก็เก็บเบิดโลด เวลาเกี่ยวใหม่ๆ จั่งซี้ แบบหน้าน้ำจั่งซี้ ต้องประคองว่า อย่าให้มันถึงน้ำเลยครับ ถ้าถึงน้ำเนี่ยงานเข้าเลย เราต้อง น้ำหลายๆ จั่งซี้ ยามถอยยามหยัง เราก็ต้องค่อยๆ โยกเอา เห็นบ่ เห็นบ่ ข้าวมันย้วย อ้าว
เดี๋ยวไปเกี่ยวให้สูงๆ ก่อนก็ได้ ถ้าจำขาดถึงน้ำ
ครับ ครับ
ตากน้ำ ให้มันแดดออกเนี่ย
ทางข้ามอยู่หม่องใดครับ
ไหน ต่ำเบิด หม่องใดก็ต่ำ
เอาต่ำเบิด
บ่ได้ติดจักเทื่อ ตามที่นี่ก็ได้ติดไปหมด
เว้นออกไป
เอาค่อยๆ
เราต้องคอยเกาะเอาครับ เราบ่ต้องรีบ ยังไง บ่มีออกดอก
ครับ ครับ ตักน้ำ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นขอบไปครับ ค่อยเก็บทีหลังครับ มันเลยแค่ตรงนี้ละมั้ง
แค่นี้แหละ
อ๋อ มีเลยแค่นี้ครับ บ่มีปัญหาครับ เอาครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ